ค่ะดิฉันกัญญาภัคอินทรักษาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงานกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่การประชุม Kick Off มอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีในระดับพื้นที่ณห้อง Royal Jubilee ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญที่ทุกภาคส่วนร่วมกันประกาศเจตจำนงครั้งประวัติศาสตร์เพื่อไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉยและไม่กระทำความรุนแรงต่อสตรีในทุกรูปแบบค่ะด้วยสัญลักษณ์ White Ribbon นะคะที่ทุกท่านได้รับระหว่างการลงทะเบียนนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องของการยุติความรุนแรงต่อสตรีนะคะต้องบอกว่าเป็นภารกิจของประเทศเลยค่ะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตความมั่นคงของมนุษย์นะคะและก็ความปลอดภัยของประชาชนทุกพื้นที่ค่ะซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับการลดความรุนแรงในครอบครัวการยกระดับการคุ้มครองสตรีและเด็ก และการสร้างระบบช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพไร้รอยต่อ การประชุมวันนี้ค่ะจะจัดขึ้นนะคะเพื่อมอบนโยบายและทิศทางการทำงานให้ทุกภาคส่วนทั้งระดับส่วนกลางส่วนภูมิภาคภาคเอกชนภาคประชาสังคมค่ะและก็องค์กรระหว่างประเทศเพื่อให้การขับเคลื่อนด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีในระดับพื้นที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเข้มแข็งและบูรณาการในทิศทางเดียวกันทั่วทั้งประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียนรัฐมนตรีผู้แทนองค์กรทั้งภาครัฐและภาคีเครือข่ายทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ในช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยและเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละความเข้มแข็งและความเมตตา ตลอดพระ ตลอดพระชนชีพที่ทรงอุทิศเพื่อประชาชนของพระองค์ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยนะคะ และในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับผมอนุทินธรรมรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะ ผู้แทน บุคลากรกระทรวงมหาดไทยทุกคนและผู้เข้าร่วมประชุม มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุม Kick Off มอบนโยบายและแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีในระดับพื้นที่ในวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี คือวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล กระทรวงมหาดไทยจึงได้ถือโอกาสในวาระสำคัญนี้ จัดงานขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายและทิศทางการดำเนินงานด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีให้แก่หน่วยงานทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านยุติความรุนแรงต่อสตรีในระดับพื้นที่ โดยกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนของพื้นที่ที่ต้องเร่งขับเคลื่อนการดำเนินงาน ทั้งสร้างความเข้าใจในบทบาทกลไกและกระบวนการทำงานร่วมกันสร้างเครือข่ายร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนตลอดจนยกระดับมาตรฐานการทำงานด้านยุติความรุนแรงต่อสตรีให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมและตอบสนองต่อปัญหาในพื้นที่อย่างแท้จริง กิจกรรมสำคัญในวันนี้ในช่วงแรกที่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนั้นเป็นการเสวนาในหัวข้อบทบาทของกระทรวงมหาดไทยในการสานพลังภาครัฐเอกชนประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างสังคมที่ปราศจากความรุนแรงต่อสตรี โดยรับเกียรติจากผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศมาบรรยายแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ที่สร้างสังคมที่ปราศจากความรุนแรงต่อสตรีและจะเป็นการรับมอบนโยบายขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานด้านยุติความรุนแรงต่อสตรีจากท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ท่านธนนท์นิรามิตรภริยานายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมแม่บ้านมหาดไทย ท่านภราดรปริศนาธนกุลและท่านสุมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านศักดาวิเชียรศิลป์และท่านศศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมของวุฒิสภาผู้บริหารจากสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครนายกและอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย รวมถึงภาคเอกชนภาคประชาสังคมผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ ทั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนภูมิภาค ซึ่งได้แก่ผู้ว่าการจังหวัด ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ปลัดจังหวัด พัฒนาการจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัด แพทย์สาธารณสุขจังหวัด รวมถึงกลุ่มสตรีที่เป็นภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยใน จังหวัด ผู้เข้าร่วมประชุม ในวันนี้ออนไซต์ สามพัน คน รวมทั้งได้มีการถ่ายทอดการประชุมให้นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศ รับชมผ่านระบบ DOPA Channel Facebook Page กระทรวงมหาดไทย พี อาร์ มีผู้เข้าร่วมประชุมออนไลน์ทั้งสิ้น แปดหมื่นสามพัน คน เพื่อเข้ารับฟังการรับมอบนโยบาย การขับเคลื่อนด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีในวันนี้ ลำดับต่อไป ผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไทย กล่าวเปิดประชุมและมอบนโยบายสำคัญแก่ผู้เข้าร่วมประชุมต่อไปครับ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญในวันนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีขึ้นมอบนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการยุติความรุนแรงต่อสตรีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรัฐมนตรี ท่าน ปลัดกระทรวง ท่านผู้บริหาร ส่วนราชการ คณะ สตรี นายกสมาคม แม่บ้านมหาดไทย ท่านผู้มีเกียรติที่มาเข้าร่วม สัมมนาในวันนี้ทุกท่านครับ เรามาประชุมกันในวันนี้ด้วยภารกิจ ที่สำคัญยิ่งก็คือภารกิจของการปกป้อง ประชากรเพศหญิง ซึ่งมีจำนวนเกินครึ่งหนึ่งของประชากร คือมากกว่าผู้ชายประมาณ หนึ่งล้านหกแสนคน นั่นแปลว่าผู้หญิงเป็นพลังสำคัญยิ่งของประเทศ ทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ มีบทบาทมากมายที่ทำเคียงคู่ไปกับผู้ชาย และในบทบาทเหล่านั้นบางทีผู้ชายก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับผู้หญิง เราต้องดูแลและส่งเสริม ให้พวกเขาได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ ถ้าเราปล่อยให้ ผู้หญิงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย หรือเผชิญความรุนแรง ไม่ว่ารูปแบบใดเท่ากับว่า เรากำลังลดทอน ศักยภาพของประเทศไทย ในส่วนของนโยบายที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องการป้องกันและการเยียวยามามาก แต่ในปีนี้รัฐบาลต้องการให้เกิดผล อย่างจริงจังในพื้นที่ ผมจึงได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนงานยุติความรุนแรงต่อสตรี เพราะเราเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด ตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ อบต เทศบาล ไปจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเครือข่ายในชุมชน เราต้องการทำงานแบบป้องกันเชิงรุก สร้างความตระหนักรู้ในพื้นที่ สนับสนุนโรงเรียน ครอบครัวและผู้นำชุมชน ให้รู้จัก สัญญาณความเสี่ยง และช่วยยับยั้งเหตุรุนแรง ก่อน จะเกิดเหตุขึ้นจริง ทำให้ทุกชุมชนเป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงและเด็กรู้สึกปลอดภัย อีกเรื่องหนึ่งที่ผม ขอเน้นก็คือ การเชื่อมโยงข้อมูลในระดับจังหวัดและอำเภอ ซึ่งผมได้ขอให้ทาง กระทรวงพม.กระทรวงสาธารณสุข ตำรวจ ศูนย์ดำรงธรรม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ใช้ข้อมูลร่วมกัน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการรักษา การแจ้งเหตุ การคุ้มครอง ให้ทำได้รวดเร็วต่อเนื่อง และมีหลายช่องทางที่ปลอดภัย ทั้งสายด่วน ทั้งผ่านทางแอป หรือภาคประชาสังคม ข้อมูลที่เป็นหัวใจสำคัญของการช่วยเหลือ ก็ขอให้ทุกฝ่ายไม่นิ่งดูดาย และประสานกันให้ไร้รอยต่อ สิ่งที่ผมอยากขอบคุณเป็นพิเศษก็คือสำหรับภาคประชาสังคมทุกองค์กรที่ทำงานอยู่หน้างานมาตลอด หลายครั้งองค์กรเหล่านี้เป็นผู้แรกที่ผู้ประสบภัยกล้าไปหา พวกเขาคือกำลังสำคัญที่ช่วยเติมเต็มงานของรัฐ รัฐบาลมองเห็นคุณค่าของบทบาทนี้ และเราจะทำงานร่วมกันต่อไปครับ รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะบูรณาการ ร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งกระทรวงต่างๆ ท้องถิ่น เอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงองค์การระหว่างประเทศ เพื่อให้สตรีทุกคนมีความปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองเยียวยาอย่างเหมาะสมที่สุด ผมจึงขอฝากภารกิจสำคัญนี้ไว้กับทุกท่านด้วย ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ได้มาร่วม พบปะและหารือกันในที่ประชุมแห่งนี้ ขอให้การประชุมในครั้งนี้จงบรรลุผลสัมฤทธิ์ทุกประการ และขอให้ทุกท่านในที่นี้จงประสบแต่ความ สุขความเจริญความก้าวหน้า และมีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ